แรงจัดบางวิ
อ่ะโปรโมชั่นราคาอยู่หน้าจอแล้ว ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าค่ะ
เอ้ย
เอฟ พี เจ ตอนนี้นะ ป้าย blue ป้าย red
ไปคิงไปแพนด้า
ป้าย pink แพนด้า สองพันห้าร้อย ทั้งหมดลูกค้าค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ
แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ พี่ค่ะต้องรอวันพรุ่งนี้นะคะ ตู้ลงวันพรุ่งนี้นะ
อุ้ยคนถามเยอะเวอร์
ต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้ยังไม่มีของให้ดูนะ มันจะเป็นของในสต็อกเก่านะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ มา เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มโชว์ตัวนี้ก่อนเลยโปรโมชั่นสองพันห้าร้อย
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าขาหนูบอกเลยว่าแจ่มมาก ป้ายพิงเอ้ยป้ายป้าย
yes ไปบลู
รหัส เอฟ พี เจ นะคะ แต่วันนี้เราขออนุญาตโชว์เป็นป้าย blue นะคะ
ใช่นะค่ะ เดี๋ยวขอรูดซิปให้ก่อน ทรงสวยมาก
โดนคนท้องป้ายยาไว้วันก่อน บอกให้ขอแอดมินหลังบ้านดูอีอีอ๋อ
ขอดู
นั้นต้องเป็นวันนั้นอะพี่มันของมันยังไม่หมดป้าก่อนหน้านี้
รหัสอะไร
ก็เลยต้องไปขอดูเป็นรีวิวตัวเก่า แต่ถ้าพี่อยากดูตัวใหม่อ่ะ หนูมีพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะเป็นล็อตใหม่ แนะนำรอดูล็อตใหม่ก็ได้
ใช่แล้วค่ะ
นะ รอดูล็อตใหม่ก็ได้นะลูกค้าเพราะว่าที่ของจองเหมือนยังเหลืออยู่ไหม
อุ้ยมีคาโก้ด้วย
เดี๋ยวเช็คก่อนนะ
คาโก้
ไม่มีไม้นะ
มีติดคาโก้ไปด้วย
บางวิ
อะไรจ๊ะ
ไปบู
ไม่มีไม้นะ
อ้าว
ดูกระเป๋า
ทำไม
น่ารักมากตัวนี้
ไม้เปิด เหลือครับ
นะ ยังว่างนะ พี่ดารารัตน์เนาะ พี่ดารารัตน์ยังว่างนะ รอดูพรุ่งนี้ได้แล้วหนูมีล็อกไว้หน้าไลฟ์หนึ่งลูก รอติดตามเลย
รอได้เลยครับ
นะวันนี้ของอ่ะมันยังไม่ลงนะ หนูเอามาเปิดจองให้ก่อนแล้วของ
ใช่ ตู้ยังไม่เข้าค่ะพี่
ใช่ตู้มันลงวันพรุ่งนี้อุ้ยน่ารักมากทอมแอนเจอรี่ตู้มันลงวันพรุ่งนี้แล้วเหมือนกับว่าวันนี้อ่าหนูอ่ะเอาแต่ละการที่มีในสต็อกนะพร้อมส่งเอามาให้
ทอมเจอรี่
แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ มันมันหมดไปแล้วอ่ะล็อตเก่านะลูกค้ารอล็อตใหม่นะรอล็อตใหม่
ใช่ค่ะ ล็อตใหม่จ้ะพี่
หรือถ้าอยากดูรีวิวก่อนเข้าไปดูรีวิวเก่าก่อนได้แต่แนะนำดูอันใหม่เลิศหนูบอกเลย
พี่จองได้เลย เอฟพี
สวยๆเลย
เจ สองพันห้าร้อยบาท
อ่ะเนี่ยลูกค้าตัวนี้งานลิซ่านะพี่มีใครอยากได้ไหมราคาดีด้วยจัด
ทรงสวยอ่ะ
จริง
โปรอยู่ สองพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวขอให้แอดมินปักหมุดมาเลยราคา
นะครับ
รอได้เลยลูกค้า
เลย
เอฟ พี เจ ลูกนี้สวยนะ ลูกค้าค่ะ มีคาโก้ติดไปด้วยเมื่อกี้ เท่มาก เนี่ย ว้าย งานปากดอกเดซี่นะคะ ขากระบอกนี่ ลูกค้ามันมีงานปักดอกเดซี่ด้วยนะ น่ารักมากเลย
มีมาแล้ว
ใช
ซูมให้หน่อยสิ
่ ตัวนี้นะลูกค้าขาโอ้โหสวยมากงานปักมา
อุ๊ย อุ๊ย แอดพิง
ปักมารหัส ซี เอฟ มาแล้วนะกระสอบรีวิวใครจะรับจอจานสองเจ็ดมาเลยลูก
อ่ะจอจานสองเจ็ดครับผม แอดพิงจ๋าดูอันนี้
โอ้โหน่ารักมาก
เออ
ลูกค้าสวยมาก
จอจานสองเจ็ดค่ะ
ใช่จอจานสองเจ็ดนะจอจานสองเจ็ด
สวยมาก
มาเลย
ไปไหน ตัวนี้คนน่ารักอะ
อะไร มีค่ะไอ้นี่ด้วยนะลูกค้าค่ะ อาจจะมีติดเออเอวจ้ำไปด้วยนะ ลูกค้าแจ้งก่อน มีติดเอวจ้ำเอวยังยืดไปด้วย
ไอ้บิ๊ ตัวนู้นดาว
ไหนพี่มองไม่เห็น อ๋อ
L L W สองศูนย์นะลูกค้า ถ้าใครไม่รีบอ่ะ มีป้ายอื่นนะ ที่ไม่ใช่ป้ายบู
พี่เฟิร์น
อย่างเช่นป้ายคิง ป้ายคิงยังว่าง แล้วก็ป้ายเรดยังว่าง
อ่านี่
นะถ้าใคร อยากได้ไปขอลองดูรีวิวเก่าก่อนได้นะสองป้ายนี้นะ
I'm a rock star
แต่ถ้าเกิดว่าของป้ายบูหนูเปิดได้พรุ่งนี้เลย มีเสื้อยืดชายดำล้วนขาวล้วนไหมคะ
ค่ะล้วนหมดแล้ว
ขาวล้วนหมดจะว่าอ่าดำล้วนมีลูก่ค้าดำล้วนก็หมายถึงว่าสีดำทั้งกระสอบงานทัชสกรีนไม่สกรีนนะคะ
ใช
ลูกค้าก็คือจะเป็นงานเมกา สี่สิบห้ากิโลนะ
ใช่แล้วครับ
ตัวนั้นเหมือนของยังมีอยู่นะลูกค้าขอดูรีวิวได้เลย
ยังมีอยู่จ้า ห้าพันห้าร้อย
ทรงสวยมาก
แต่ตัวที่นี้
สวยมาก
เอ้ย แต่ตัวเราโชว์นี้แค่สองพันห้าร้อยบาทลูกค้า
ใช่ สองพันห้าร้อย บาทลูกค้าขางานแต่งแฟชั่น
โอ้ยตัวนี้ทรงสวยมาก
ต้องบอกว่า
อุ้ยค่ะ
เอองานงาน
กระบอก
เอฟ พี เจ ลูกค้าชอบเล่นเพราะอะไรเนี่ยเขาแต่งแบบว่าบางทีแบบตีเกล็ดหน้า
ใช
งานแบบว่าแต่งขาด
่ เอ
งานสีสดสีฟอกงานปักคืองานสไตล์แฟชั่นวัยรุ่น
อ ใช่ค่ะ
แล้วทรงสวยนะคะลูกค้าขาตัวนี้
ทรงใช่ทรงมันสวยจริง
สี่สิบห้ากิโลนะพี่พี่ได้ไปในราคา
โอ้ยดูตัวนี้
ว้า
สองพันห้าร้อย บาท
วอุ้ยตัวนี้เก๋
มีติดโซ่ด้วย
โซ feel street street ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะกระบอกนะคะ ขากระบอกกลางกระบอกใหญ่นะคะลูกค้า
สีชมพู
สีชมพูน่ารักหวานแหววเวอร์ เฟสสี่เออ
อุ้ยสวย
ไง
เวอร์มากเวอร์มากลูกค้า
จำนวนตัวเราก็ตีให้ประมาณหนึ่งร้อยบวกลบนะคะ
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยบวกลบ
หนึ่งร้อยบวกลบตัวโดยประมาณลูกค้าค่ะต้นทุนก็แค่ประมาณตัวละยี่สิบห้าบาท
อุ๊ย ใช่แล้ว
ที่เอาไปขายร้อยทั้งร้านก็ได้นะ
เนี่ยกางเกงยี่สิบห้าบาทลูกค้า เออ
ต้นทุนถูกๆเลย
ต้นทุนถูกมาก
ต้นทุนถูกๆเลยลูกค้า ตัวนี้สามารถเอาไปทำกำไรได้แน่นอนนะ ใครจะรับลูกนี้นะคะ ลูกค้าค่ะจอจานสองเจ็ดมาได้เลยนะ
ได้เลยครับ จอจานสองเจ็ด
สวยๆเลย ไซส์ดีด้วยลูกค้า
กางเกงลิซ่านะคะ ลูกค้า นี่ คระเอวนะลูกค้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มีจนถึงแบบสามสิบได้เลยนะคะ คระไซส์คระไซส์แม่ อุ้ยอันนี้สวยนะ สีแดง สีแดง เออ นี่
ทรงสวยลูกค้า
ทรงสวย ทรงสวย แฟชั่นเลย ลงนัดง่ายมากร้อยทั้งร้านพี่ขา นะ นี่
เดทเด็กเหรอจ๊ะพี่เดทเด็กต้องรอวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตู้ลง
ใช่
ตู้ลงวันพรุ่งนี้เดทเด็กรอติดตามวันพรุ่งนี้หนูเหมือนมีขายด้วยหนึ่งลูก
เด็กเด็ก อุ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย ทรงสวยมากลูกค้า อ่า นี่ป้ายห้อย ลูกค้าค่ะ
โอ้ไปห้อย
งานป้ายห้อย นี่ แล้วฉันจะแยกให้เธอทำไมเนี่ย <laughs> ลืมไปว่ามันไม่มีที่หนีบนี่นะ อ่า นี่ลูกค้า ทรงสวยมาก
อันนี้แบบว่างานคือโอ้โหแต่งเลื่อมแต่งอะไรนะคะ ลูกค้าคะก็คือมาแบบแน่นๆเลยนะ
ใช่
ตัวนี้นะ สวยๆเลยลูกค้านะ จะำนวนหนึ่งร้อยบวกลบ คือแบบอยากให้ลูกค้าแอบดูด้านข้างมาก
ดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไลฟ์เสร็จเดี๋ยวให้ดูอันที่แบบว่าเราโชว์เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้
ใช่ครับ
สำหรับแบบใครอยากได้แบบยกกระสอบราคาดีๆ
เออ
ไปลงทุนนะ
ใช่ค่ะ ยีนตัวละยี่สิบห้าบาทลูกค้ากางเกงเนี่ย ลิซ่า แฟชั่นวัยรุ่นนะคะ สองพันห้าร้อยบาท ลูกค้าค่ะ
ได้อยู่นะ
เออ อุ้ยข้างหลังเท่มาก เนี่ย
งานแต่งโอ้โห
เออ
สีแฟชั่น
ซิปแฟชั่น ลูกค้า นี่ นี่คือโชว์แบบว่าอย่างรวดเร็วมากเลย
เดี๋ยวขออนุญาตไปด้านข้างหน่อย
รหัส ได้เลยจ้ะ
ขอขอตัวนี้ตัวสุดท้าย ตัวนี้ตัวอ่าเดี๋ยวขออนุญาต
วาบวาบวาบ
นี่วันนี้นะคะลูกค้าค่ะในราวเป็นตัวอย่างนะ อย่างอันนี้เราจะเขียนป้ายไว้ว่าเป็นป้ายเรสเนาะป้ายเรสเป็นตัวอย่างงานของกระสอบป้ายเรสส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของงาน
เสื้อเสื้อ เสื้อ เสื้อ
อ่าแพนด้าแล้วแต่ลูกค้านะว่าใครอยากได้ไซส์ไหนนะคะสามารถเข้ามาดูได้เลยคือตาราง เอ พี เจ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาททั้งหมดทุกป้ายเลยนะคะ ลูกค้าขามีตัวอย่าง